โอ้ตั้งค่าเสร็จแล้ว โอ้ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านอยู่กับช่องดักกี้อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมที่อะไรนะSurvivor Killer แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ครับ แต่ต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรที่จะมาฆ่าคนภายในอีก10เอ้ย2 1ที่จะเกิดทุกๆ4วิซึ่งแบบนี้มีความเกรียนอยู่ที่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เกิดตัวอะไรเกิดนะ โอเคจำไม่ได้ แบบนี้มีความเกรียนอยู่ที่ 1 2 3 4 5 20%นะครับ ความเกรียนอยู่ 20%โอ้โอ้โอ้มันไล่ตามผมแล้ว ว่าแต่มันคือตัวอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้ผมขอเดินไปเก็บเหรียญหนึ่งอัน มันตามผมคนเลยเลยอู้อืมอ้าวทำไมภาพดำวะ เกิดดิ โอเค มันเกิดแล้วอุ๊บอะไรเนี่ย ไม่อยากฟื้นชีพเพราะตอนนี้ฟื้นชีพแล้ว หรือว่านั้นยารักษาวะ มีคนแอดเพื่อนมาไม่ตอบ ตุ๊ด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 เอ้ยเพื่อนขึ้นไปข้างบนได้ไงทำไมเพื่อนไม่ติดอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยเพื่อนจะ เฮ้ยเฮ้ย มันมีกำแพงล่องหนเป็นไปไม่ได้โอ้เพื่อนกูจะขึ้นกับมึงยังไงขอจานจานใครคือจานครับ จานเหรอ แจน จูน จีน จูน จาน จูนจานจูนใครวะ ถ้าเสียงรบกวนดังเกินไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าแอร์ดัง ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ แม่ชีเหรอ ดูเป็นผู้หญิงอะเจฟ killer เวอร์ชันผู้หญิงเหรออ่ะตายละรอบนี้เป็ดผมอ้วนกว่าเดิมไหมเห็นไหมอยากขึ้นไปข้างบนมากเลย แต่ก่อนมันขึ้นไปข้างบนได้นะแบบเนี้ยสวัสดีเพื่อนฮู้ฮู้อาจิชูจุงจังยุงยุงเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ พื้นวางเหรอ อะไร killer แอนนาเบล อ๋อ แอนนาเบล นี่มันแอนนาเบลบุกโอ้ยตุ๊กตาหน้าโง่ตัวใหญ่เท่าคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้มีใครเห็นศพคนร่วงลงมาไหมผมเห็นอะแปลกมากเลยเมื่อกี้เพื่อนดันผมขึ้นมาเพื่อนนายหยุดเวลาเหรอผมไม่อยู่คนเมื่อกี้แกละเฮ้ยไหนวะ ทุกคนเห็น Annabelle ไหม <gasps> ไม่ใช่จะเล่นผม โอ้ยผมตกมาขาหักตายแต่ไม่ตายหรอก ผมไม่ได้ spoil นะ ไม่ได้ spoil จริงๆอีก14 13 12ไม่ใช่ทุก10 วินี่หว่าทุก 15 วิ โอ้ไม่มา โอ้เฟดดี้ฟอส เฟดดี้ฟอสแบร์ โอ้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  เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โคตรเหลี่ยมเลย เฟดดี้กูก็เหลี่ยมวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โคตรน่าเกลียดอ่ะว่าเพื่อนกู เพื่อนกูตายเฮ้ยมันโหดกว่าที่คิดอ่ะไอ้เฟดดี้ฟาสแวร์ เหลี่ยมตัวนี้ โอ้ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัดมาที่เกมต่อไปนะครับเนี่ย เกมนี้ชื่อว่า Brookhaven RP Skibidi Toilet Toilet นั่นแหละรู้ละ ผมกลายเป็นเป็ดอ้วนวิ่งหนี Skibidi Toilet ไอหัวส้วม อ๋อ มันวิ่งตามผมไม่ทันเพราะมันวิ่งช้ากว่าโซนิก ใช่ ผมวิ่งเร็วกว่าโซนิกด้วย ทำไมผมกดบินไม่ได้ ดูสิ นี่เป็ดผมวิ่งอยู่ใช่ไหมเอาแกเป็นอมงกุชไม่มีขาแล้ว ถ้าไม่มีขาแล้วทำไมมันไม่จม โอ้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 มันจมแล้ว มันจมแล้ว โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 โอ้ มาสิมัน ผมไม่ได้โกหก ผมเร็วกว่าจริงๆ เออ ดูสิมันไม่มีขา อ๋อ ลืมเลย เกมนี้มีความเกรียนอยู่ที่ 50%ก็ถามว่ามันเกรียนถึง 50% ได้ยังไง ก็ดูจากมีอามงกุฎแล้วก็มีโซนิก แล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ก็เป็น Skibidi แล้วก็ map เกรียนจาก Brookhaven มาใส่ ซึ่งจุดประสงค์แล้วก็จะเป็น Nextbot อ่ะ อ้าวหัวติด หัวติด หัวติดหัวติด มันโอ้เมื่อกี้ผมเห็น Skibidi มันขึ้นมาหาผมอ่ะ โอ้ น่ากลัวจริงๆแง่นะอุ้ย มันตามมาผมทันแน่นอน เมื่อไหร่มันตามผมมาไม่ทันแน่เพราะผมลงทะเลแต่ไม่มีทะเลฮะ แล้วก็เดินข้ามภูเขา ทำไมเดินข้ามไม่ได้วะ หรือว่ามันอาจจะบินได้วะ ไหนลองบินดิ เฮ้ย บิน เอ้ย นี่ไงบินได้ ทำไมตรงนี้ไม่เห็นมีดิน <gasps> อู้ ผมมาหลังแมปได้ด้วย โห โอ้โห บูแสงตามผมเลย แสงตามผมเลย ผมเร็วไม่เท่าโซนิกจริงๆ ข้างล่างก็ไม่มีดิน เอ้ย ตรงนี้ติดเลย อ๋อ ภูเขา อันนั้นอะไร เดินขึ้นไปดูหน่อยสิจ๊ะ อ๋อ โรงหนังแน่ใช่ไหม ใช่ปะ เฮ้ย ลึบ ลึบ ขึ้นไม่ได้ อุ้ย เกือบตก เกือบตกแล้วกู ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย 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 เดี๋ยว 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 กูเกือบตาย กูเกือบตาย โอ้ย ศพเมื่อกี้ไหม ผมไม่รู้มันมาจากไหนฮะ อ่ะ ขึ้นไปเหมือนเดิม อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีโรงหนังสองที่ เช็ดคือ หรือว่าอันนี้โรงหนังอีกเรื่องหนึ่งวะ ไม่รู้ว่ะ น่าจะใช่เปล่า นี่เดินได้ด้วย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มาเดินได้ เกมดีมาก กลิ่นปากมันมาถึงนอกคนอื่นเลยใช่ไหมครับ อันนั้นอะไรวะนั่นอะ สะพานเหรอ ขึ้นไปได้ปะ ขึ้นไป ก็ดึ๊บ ปีนเข้าไป ยังไง ผมบินเข้าไปได้ด้วย เออ อ้าว ทำไมผมตายอ่ะ อ๋อ มันมี Skibidi Toilet มายืนดักผมอยู่ข้างบนเหรอ ไม่รู้ หรือว่ามันเดินมาเองวะ เขาแต่งตัวเกรียนมากเลย เอาจริงๆ มันแต่งตัวใจเกเร แล้วก็คลิปนี้ก็จะจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้จบแล้วนะ